กลับมาสู่การทดสอบรถรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมแทนธรรมชาตินะครับกับการมาขับขี่ First Ride นะครับกับโมเดลที่เห็นการแต่งตัวของผมในวันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่ามีโมเดลลุยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะฮะกับโมเดลที่มีชื่อว่า Aprilia Tuareg 660 นั่นเองครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสนามครับขับขี่รถ 4 wheel นะครับที่ทาง Aprilia นะครับมาปิดพื้นที่นะครับแล้วก็สร้าง station ต่างๆ โดยโค้ชพี่เล่นะครับรวมไปถึงนะครับในช่วงบ่ายนะครับเราก็ออกไปขับขี่ในเส้นทางธรรมชาตินะครับบริเวณตีนเขาใหญ่นั่นเองนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับมีข้อมูลหลากหลายมากนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรถที่อเนกประสงค์นะครับใช้งานได้ทั้ง on road และ off road และข้อมูลวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ ตามไปชมกันครับ มาเริ่มประเด็นแรกนะครับที่ผมสนใจในส่วนของการดีไซน์นะครับบอกเลยว่าโมเดลนี้นะครับถูกเปิดตัวไปตั้งแต่ EICMA Show ในปี 2020 แล้วนะฮะและมีการมาเปิดทำการตลาดที่ประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มีเปิดให้ทดสอบนะครับสื่อมวลชนหลายค่ายนะครับเข้ามาร่วมทดสอบกันในวันนี้นะครับโดยดีไซน์นะครับโดดเด่นมากๆนะครับมีการออกแบบให้คล้ายกับรถที่ใช้ในการแข่งขัน Dakar Rally นั่นเองนะครับโดยมีการออกแบบดีไซน์นะครับจากบริษัท Piaggio Advanced Design Center นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับถ่ายทอด DNA มาจากรุ่นเก่านะครับในอดีตนะครับอย่าง Tuareg 600Y ในปี 1988 นั่นเองนะครับและต้องบอกว่าคอนเซปต์ของเขานะครับ Tuareg 660 เนี่ยมี DNA การคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาจากชนเผ่าหนึ่งนะครับในทะเลทรายนะครับที่เขาใช้ชีวิตนะครับอย่างอิสระนะครับอยู่กับอูฐนะครับแล้วก็ใส่ชุดสีฟ้านะครับก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับกับชุดสีชุดนี้นะครับชนเผ่านั้นก็ชื่อ Tuareg นั่นเองก็เหมาะมากนะครับกับการที่นำเอาไปขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น on road off road จุดเด่นของเขานะครับก็จะอยู่ในการขับขี่ในรูปแบบ off road ที่ทำได้เป็นอย่างดีมากๆครับประเด็นถัดมานะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับในส่วนของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันที่ใช้ในส่วนของโมเดลที่เพิ่งเปิดตัวออกไปล่าสุดนะครับกับ Aprilia RS 660 นะครับกับตัว Tuono 660 นั่นเองนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ Parallel Twin นะครับ659 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำมีแรงม้าอยู่ที่ 80 แรงม้าที่ 9,250 รอบ ส่วนของแรงบิดนะครับก็อยู่ที่ 70 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบนั่นเองนะครับ Tuareg 660 นะครับต้องการสมรรถนะนะครับในส่วนของการควบคุมคันเร่งต่างๆ หรือว่าการตอบสนองต่างๆ ที่ใช้ในการขับขี่ในทาง Adventure หรือว่าทาง Off Road มากขึ้นนะครับการปรับในส่วนขององศา cam นะครับจากโมเดลอย่าง Tuono หรือ RS 660 เนี่ยให้เหมาะสมกับการขับขี่รถในรูปแบบ Adventure มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับในส่วนของระบบเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น traction control นะครับโหมดการขับขี่นะครับมีถึง 4 โหมดด้วยกันนะครับระบบ Cruise Control นะครับระบบ Engine Map นะครับรวมไปถึง Engine Brake ด้วยนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีจาก Aprilia นะครับก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า APRC นั่นเองนะครับหรือว่า Aprilia Performance Light Control นั่นเองนะครับระบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับมันเยอะมากๆนะครับเอาไว้มีโอกาสนำออกไปทำ full review นะครับก็จะทดลองเทคโนโลยีต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับตรงนี้เทคโนโลยีอัดแน่นจริงๆครับเมื่อวานนี้ก็มีโค้ชพี่เร่นะครับลองทดสอบขับขี่แล้วเราก็ได้ฟัง feeling เขานะครับพอทดลองด้วยตัวเองนะครับสำหรับช่วงล่างชุดนี้นะครับจากคายาบ้านะครับด้านหน้านะครับเป็นโช้คหัวกลับขนาดแกน 43มิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็น monoshock นะครับทำงานคู่กับ swing arm นะครับให้กระเดื่องนะครับซับแรงมาด้วยช่วงล่างของคายาบ้าชุดนี้นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังครับสามารถปรับ rebound preload compression ได้แบบเต็มระบบนะครับสามารถลุยไปบนเส้นทางนะครับไม่ว่าจะขี่ผ่านกรวดรวมไปถึงการเข้าโค้งหนักๆนะครับหรือการซับแรงกระแทกนะครับจากการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่ดีมาก และทำให้การควบคุมของผมนะครับทำได้อย่างคล่องตัวแล้วก็มั่นใจมากๆนะครับช่วงล่างชุดนี้ถือว่าสอบผ่านมากๆครับถัดมานะครับในเรื่องที่ผมจะพูดถึงนะครับในส่วนของเรื่องระบบเบรกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับสำหรับเบรกหน้านะครับที่ให้จานดิสขนาด 300มิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์จากแบรนด์ดังอย่าง Brembo นั่นเองนะครับขนาด 4 pot นะครับบอกเลยว่าเป็นปั๊มคาลิเปอร์แบบ Axle นะครับต้องบอกว่าการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึบมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับการเจอทางนะครับที่มีความลื่นเป็นพิเศษเนี่ยการใช้เบรกหน้าค่อนข้างละเอียดมากการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับขี่บนทาง Off Road เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับอย่าไปกำแรงมากไล่น้ำหนักดูก่อนเพราะเบรกชุดนี้ถือว่าหนึบเอามากๆครับชุดเบรกด้านหลังนะครับก็จะให้จานมาในขนาด 260มิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวนะครับจาก Brembo เช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าเบรกหลังเนี่ยถือว่าช่วยผมได้เยอะนะเพราะวันนี้สำหรับการขับขี่เราเจอพื้นที่ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับทำให้เราไม่สามารถใช้เบรกหน้าได้บ่อยนะครับการปรับตัวกับเบรก5เนี่ยสำคัญมากแต่สิ่งที่ช่วยผมก็คือในส่วนของเบรกหลังนะครับก็ช่วยผมสามารถ balance ตัวเองได้นะครับแล้วก็หยุดรถในจังหวะอุบัติเหตุได้ดีเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นระบบเบรกระดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ Brembo ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับรถ Adventure นะครับก็คือในส่วนของวงล้อนั่นเองครับด้านหน้ามีขนาด 21 นิ้วนะครับส่วนด้านหลังวงล้อขนาด 18 นิ้วนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับก็เป็นวงล้ออลูมิเนียมนะมัดมากับยางนะครับ Pirelli Scorpion STR นั่นเองนะครับใช้ทั้ง on road และ off road ได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับทาง off road ในวันนี้การผ่านอุปสรรคต่างๆ ตัวยางนะสามารถยึดเกาะช่วยเหลือผู้ขับขี่ทำได้ดีมากๆนะครับพลิกเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ทำให้การควบคุมนะครับขี่ได้สนุกมากนะครับมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้ามาในส่วนของเรื่อง riding position นั่นเองนะครับการควบคุมท่านั่งท่าขี่นะฮะก็ต้องบอกว่าจุดนี้นะครับความสูงของผมอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ความสูงเบาะนะครับอยู่ที่ 860มิลลิเมตรนั่นเองครับและในส่วนของน้ำหนักนะครับรวมกับของเหลวทั้งหมดแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 104 กิโลกรัมนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนแฮนด์นะครับก็จะเป็นแฮนด์ fat bar อลูมิเนียมนะครับมีความแข็งแรงมากๆนะครับกว้างในระดับหนึ่งนะฮะสามารถควบคุมได้ง่ายนะครับไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับก็ถือว่ามีการดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีครับรวมไปถึงจุดพักเท้านะครับก็สามารถนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นไปบนถังครับหรือว่าถอยหลังลงมาเนี่ยค่อนข้างควบคุมได้ง่ายมากนะครับในส่วนของท่ายืนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวถังนะครับมีการทำเว้านะครับทำให้กระชับมากๆนะครับสำหรับการหนีบเข่านะครับพลิกเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายนะครับรถไม่มีอาการที่ทำให้การควบคุมนั้นยากจนเกินไปนะครับต้องบอกว่าเป็นท่ายืนที่พอดีกับตัวผมมากๆนะครับรวมไปถึงนะครับแฮนด์บาร์กว้างนะครับพอยืนแล้วนะครับอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับการควบคุมต่างๆนะครับทำได้ดีเลยครับสำหรับ riding position ของรถคันนี้ ถัดมานะครับในเรื่องของฟีเจอร์นะครับที่รถให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิลหน้านะครับที่มีความสูงที่พอดีรวมไปถึงนะครับในส่วนของถังน้ำมันนะครับ18 ลิตรนะครับที่มีการเคลมว่าสามารถใช้งานได้ถึง 450 กิโลนะฮะถัดมานะครับกับคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire นั่นเองนะฮะที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับหน้าจอนะครับ TFT ขนาด 5 นิ้วนั่นเองนะครับต้องบอกว่าหน้าจอเรือนไมล์ที่ให้มานะครับมีฟังก์ชันต่างๆ การควบคุมที่ค่อนข้างง่ายนะครับรวมไปถึงนะครับการเปิดปิด traction control หรือระบบต่างๆนะครับสามารถคุมได้ที่ประกับทางด้านซ้ายนะครับใช้งานง่ายมากครับและในส่วนของไฟหน้าครับโดดเด่นเลยแบบ Aprilia นะครับไฟ 3 ดวง หรือว่าเทพ 3 ตาที่เขารู้จักกันนั่นเองนะฮะเป็นดวงไฟที่ส่องสว่างแม้แต่กลางวันเนี่ยยังเห็นชัดเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามีไฟ daytime running light นะครับติดอยู่ตลอดเวลาเป็นขีดรูปตัว V นะฮะว่าหล่อเหลาเอาการนะครับก็เป็นดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วกันเป็นเอกลักษณ์ของค่ายเขานั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือในส่วนของการออกแบบดีไซน์เฟรมแล้วก็ subframe นั่นเองครับชิ้นงานเหล็กนะครับทั้งหมดนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรถที่ต้องใช้ในรูปแบบสมบุกสมบันแต่การออกแบบดีไซน์ของเขาครับทำให้น้ำหนักรถนะครับไม่ได้มากจนเกินไป และต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ต่างๆนะครับการควบคุมขับขี่นั้นผมประทับใจมากๆครับและมีโอกาสแน่นอนครับผมจะนำมาทำรีวิวแบบเต็มทิปนะครับแล้วก็จะมาเจาะส่วนของเทคโนโลยีต่างๆให้เพื่อนๆดูได้มากกว่านี้ครับแต่สำหรับวันนี้นะครับการทดสอบของเราเป็นรูปแบบ Off Road นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ให้ความรู้สึกนะครับที่ผมสัมผัสได้จริงๆนั่นก็คือการควบคุมที่ง่ายนะครับรู้สึกว่าเป็นอิสระอย่างที่ชื่อของเขาพูดไว้ครับกับ Aprilia Tuareg 660 ครับก็เปิดมาพร้อมกับราคานะครับอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับข้อมูลในส่วนของการขับขี่ Off Road ในวันนี้นะครับก็นำไปเป็นข้อมูลนะครับตัดสินใจนะครับในการจะเป็นเจ้าของเจ้า Aprilia Tuareg 660 นะครับเพื่อนๆควรไปลองทดสอบขับขี่ขี่ด้วยตัวเองครับแล้วจะเข้าใจครับแล้ววันนี้นะครับผมแทนธรรมชาตินะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ